สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ แก้วิธีไมค์หอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การเล่นเครื่องเสียงนี้เราต้องเริ่มมาตั้งแต่ต้นก่อนนะครับ สำหรับการที่เราไม่อยากให้ไมค์หอนนะครับ เราต้องจัดระบบเราตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คือการ เลือกซื้อตั้งแต่ power amp ตั้งแต่ ดอกลำโพงเสียงกลางแหลมนะครับ เราควรที่จะเลือกให้มันถูกต้องกับการใช้งานของเราเนาะ นะครับนะต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับนะการที่เราอยากได้เสียงที่มันดัง เวลาพูดไมค์แล้วก็ โอกาสหอนน้อยนะครับ ลูกค้าต้องใช้ power amp วัตต์สูงในการขับเสียงกลางแหลมนะครับ ต้องใช้ power amp วัตต์สูง คำว่า power amp วัตต์สูงนะครับ ลูกค้า จะไปใช้พวกเป็น class AB bridge แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ลูกค้าต้องไปใช้ AB ธรรมดาหรือ class D ประมาณนี้นะครับ ในการขับแล้วแต่ความชอบของลูกค้า นะครับ การที่ใช้ power amp วัตต์สูงขับดอกลำโพงเสียงกลางนี่นะครับ ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับว่า ไมค์นะครับผมนะความถี่แปลกปลอมนะครับ เวลามันหอนเนี่ยนะครับ มันจะมีเสียงนะครับ ออกจากลำโพงมาเข้าไมค์นะเทคนิคง่ายๆเลยมันจะมาเข้าไมค์ นะครับนะ พอนะครับเราใช้ power amp วัตต์สูงนะครับ เราไม่ได้เร่งแรงนะครับ เราเปิดแค่นิดเดียวมันก็จะดังแล้วนะครับ ถ้าเป็น power amp วัตต์ต่ำนะครับ เอามาขับเสียงกลางแหลม เราจะเร่งสูงนะครับ มันถึงจะดังเท่า power amp วัตต์สูงถูกต้องไหมครับ นั่นแหละนะครับทำให้มันหอนความถี่ที่มันผิดเพี้ยนมามันถึงจะหอนนะครับ ทำไมนะครับคณะหมอลำคณะคอนเสิร์ตเขาใช้เสียงกลางเยอะๆนะครับ ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยว่า limit ของการเปิดนะครับ ตั้งแต่การบิด volume ขึ้นมานะครับ มันมี limit ของมันนะครับนะสมมติว่า 100%มันจะสามารถเร่งไม่ได้ถึง 100%นะครับ เวลาเราใช้ไมค์นะครับนะ ลูกค้าสังเกตดูเวลาเราเปิดไมค์นะครับ เราหมุน volume ขึ้นมานะครับ ประมาณเที่ยงแล้วแต่เครื่องนะครับ แล้วแต่ เครื่องเสียงแต่ละท่านหมุน volume นะครับ gain ไมค์ขึ้นมา บางคนก็ได้ประมาณเที่ยง บางคนก็เร่งได้เยอะนะครับ ถ้าเร่งเกินนี้ก็อาจจะหอนก็ต้องเอาไว้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นครับ limit ของเครื่องแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ การซื้อ power amp เสียงกลางเนี่ยต้อง ดูดีๆ ต้องใช้งานดีๆนะครับ บางคนเวลาไป test เอ้าทำไมเขา test ไม่หอนนะครับ เวลา test นะครับ มันก็ต้องไปลองหน้างานจริงนะครับ ลูกค้าถึงจะรู้นะครับนะจะมาเปิดเสียงเบาๆ ให้กันฟังแบบนี้ว่าโอ้นี่ไม่หอน ตู้ดี เอ้ย ไมค์ดีเว้ย network ดีเว้ย มันไม่ได้นะครับนะ ต้องไปลองหน้างานจริงว่าเสียงมันได้ไหมนะครับนะเสียงมัน ได้แล้วก็มันไม่หอนนะครับสำคัญเลย power amp เสียงกลางนะครับสำคัญมาก นะครับอันดับที่2ก็คือการเลือกซื้อดอกลำโพงเสียงกลางแหลมนะครับ ควรที่จะเลือกให้ถูกนะครับเลือกให้ดี บ่แม่นว่าสิไปซื้อดอกมาแล้วนะครับเอาดอกอะไรก็ได้แล้วไปซื้อ network มาใส่ มันไม่ใช่นะครับลูกค้าต้องหาดอกดีๆมาใส่เลยนะครับนะเสียงแหลมนี่ใส่ C ก็ได้ขอแค่ใส่ดอกดีๆก่อน เรื่อง network เนี่ยค่อยไปว่ากันนะเป็นทีหลัง ระดับแรกดอกเราต้องดีก่อนนะถึงจะไปหาซื้อ network มาใส่ดีๆนะบ่แม่นว่าซื้อดอกมาบ่ดีเราต้องหาดิ้นรนเพื่อจะไปหาซื้อ network เขาบอกว่ายี่ห้อนั้นดียี่ห้อนี้ดีก็ไปตามเขาเอามาใส่มันก็ไม่จบ นะ power amp แล้วก็ดอกกลางแหลมนี่ต้องดีนะครับ อีกประเด็นหนึ่ง คือคนไม่ค่อยเข้าใจถ้าจะพูดไปคนก็ไม่ค่อยรับฟังก็คือปริมาตรตู้สมัยนี้นะครับตู้เสียงกลางสมัยนี้นะครับไม่ได้ตีใส่ปริมาตรไม่ได้ตีใส่การจูนสามารถตีใส่อะไรล่ะตู้เสียงกลางทุกวันนี้ นะ ตีใส่ขนาดไม้ ไม้หนึ่งแผ่นต้องตีให้ได้เยอะที่สุด เพื่อกำไรเยอะที่สุดถูกต้องไหมครับตู้เสียงกลางสมัยนี้เป็นอย่างนั้น บางคนบอกว่าเฮ้ยเสียงกลางตียังไงมันก็ดัง ใช่ครับลองไปดูตู้บริษัทดูนะครับมันต้องเป็นปริมาตรหรือการจูนออกแบบ pot มาอย่างดีนะเสียงมันถึงจะดีด้วยนะนี่ขนาดตู้นะครับปริมาตรตู้สูตรตู้เสียงกลางมีส่วนมากไม่ใช่ว่าจะจับอะไรมาใส่ถามว่าจับอะไรมาใส่มันดังไหมครับมันดังแต่ว่าความกริบความเนียนนะครับมันสู้ตู้ที่ปริมาตรมันถูกต้องไม่ได้นะครับผมนะสังเกตดูตู้บริษัทของเขาจะเป็นปริมาตรใหญ่ตู้ใบใหญ่ตู้เทอะทะอย่างยกตัวอย่างตู้พวกยามาฮ่าอย่างเงี้ยนะครับใบใหญ่หนักยกเทอะทะแต่เสียงดี นะครับนะตู้ปริมาณตู้หรือสูตรตู้บางคนมองข้ามไปนะครับผมนะ ผมบอกไว้เลยว่าตีตู้ทุกวันนี้ตีใส่ส่วนมากนะตีใส่ไม้ไม้หนึ่งแผ่นต้องทำให้ได้ตู้หลายใบที่สุดย่นขนาดลงย่อขนาดลงให้เล็ก บางคนก็ชอบเล็กๆเนาะ ก็ว่ากันไป นะครับทีนี้นะครับ การไมค์หอนอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ตัวมิกเซอร์ มิกเซอร์เนี่ยเราต้องใช้นะหาเลือกใช้ที่มันดีๆหน่อยนะครับส่วนตัวมิกเซอร์ทุกวันนี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับตั้งแต่แบรนด์จีน ก็ถือว่าดีนะครับน้ำเสียงของมิกเซอร์ก็จะมีเสียงบางนะครับกลางบาง บางคืออะไรช่างเอ็กนะครับเวลาเราเปิดเสียงกลางมันไม่ค่อยได้ความหนาของเสียงมันบางมันแผ่วดังก็จริงแต่ว่ามันดังแผ่วมันดังไม่มีพลัง นะมิกเซอร์นะครับผมนะตัวนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่มันก็จะแตกต่างแค่แนวเสียงนะครับ หลายคนก็จะชอบบ่นกับผมว่านะครับไมค์หอนอยู่ที่ไมค์หรือเปล่าครับช่างเอ็กนะครับ ส่วนตัวที่เคยลองมานะครับไมค์สาย300 บาทก็ไม่หอนนะครับถ้า ระบบทุกอย่างมันดีเครื่องเสียงนะครับนะระบบทุกอย่างมันต้องดีมันต้องกลมกลืนกันนะครับนะ มันต้องกลมกลืนกันมันถึงจะนะครับ ไม่หอน นะครับ สำคัญตั้งแต่ไล่ power นะครับดอกลำโพงปริมาตรตู้ลำโพงมานะครับแล้วก็ไมค์เนี่ยไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องหอนหรือไม่หอนเท่าไหร่นะครับลูกค้านะ ส่วนตัวไมค์เนี่ยมันจะมี ถ้าเป็นไมค์สายนะครับมันก็จะต่างกันแค่ราคาสูงวัสดุดี แนวเสียงที่แตกต่างกันไปแค่นั้นนะครับนะ มันเป็นแนวเสียงที่แตกต่างกันไปเท่านั้นถ้าเป็นไมค์ลอยไมค์ไร้สายนะครับนะไมค์ลอยไมค์ไร้สาย ประมาณนั้นนะ ก็จะแตกต่างกันที่วัสดุในการออกแบบตัวรับนะครับวัสดุตัวไมค์นะครับการรับส่งสัญญาณดีไหมนะครับนะแล้วก็น้ำเสียงที่แตกต่างกันมันอยู่ที่ประมาณมันอยู่แค่นี้นะครับ บางคนไมค์หอนก็ไปเปลี่ยนไมค์เอาเปลี่ยนไมค์เอาไปแก้ที่ปลายเหตุมันไม่ใช่มันอยู่ที่ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุของการหอนนะครับเซตเครื่องให้ดีหาดอกที่ลงตัวมาใส่ตู้ของเรานะครับนะเสียงกลางมันก็จะได้ออก นะบางคนก็จะไปชอบหาเสียงกลางที่มันออกเบสเยอะๆมาใส่มันก็ไม่ได้นะครับเสียงเวลาพูดมันก็จะทุ้มเกินไปพอทุ้มเกินไปมันก็ไม่น่าฟังถ้าแห้งเกินไปมันก็ไม่น่าฟังนะเสียงกลางแหลมนะมันต้องพอดีพอดีนะ จะทุ้ม บางคนไปรับงานเครื่องเสียงเวลาพูดไมค์ก็ดังตึกตึกตึกนะตู้เบสก็ดังตึกตึกตึก นะสังกะสีสั่นนะ ก็ ไม่ลดลงนะการเสียงไมค์เนี่ยมันต้องดีนะมันต้องแบบเวลาเรา mix เสียงออกมาเนี่ยมันต้องไม่ดังตึกตึกเวลาพูดไมค์นะ มันต้องเนียนเป็นเสียงกลางบางคนก็ชอบเสียงกลางแห้งๆออกไปโททานแหลมนะครับบางคนก็ชอบเสียงกลางแหลมใสเสี้ยๆแล้วก็ กลางหนาๆอ้วนๆคำว่าอ้วนๆไม่ใช่ว่ามีเบียดนะคือกลางมันหนานะครับจากที่บางก็จะหนาขึ้นออกโลนิดหน่อยแต่ไม่ใช่โลขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคนที่เล่นเครื่องเสียงใหม่ นะครับบางคนใช้ปีคาราโอเกะนะฝากถึงคนที่ใช้ปีคาราโอเกะ ท่านจะบอกว่าไมค์ท่านหอนไม่ได้นะปีคาราโอเกะไมค์จะหอนเร็วนะครับทำไมปีคาราโอเกะไมค์ถึงหอนเร็วครับปีคาราโอเกะส่วนมากเขาก็จะออกแบบมาใช้นะครับในงานในบ้านเนี่ยนะครับเราเร่งนิดเดียวไมค์มันก็ดังถูกต้องไหมเพราะว่ามันเป็นที่ปิดนะครับหรือบริเวณบ้านมันเป็นที่ปิดเร่งนิดเดียวไมค์มันดังพอออกกลางแจ้งปุ๊บนะครับ เร่งขึ้นมันหอนเลยนะครับนะปีคาราโอเกะระวังไว้นะเวลาจะไปใช้ไมค์กลางแจ้งนะมันหอนเร็วแน่นอนนะสำหรับปีคาราโอเกะถามว่าปีคาราโอเกะไปใช้ข้างนอกได้ไหมข้างนอกบ้านได้ไหมมันก็ใช้กับระบบ กลางแจ้งได้เหมือนกันแหละแต่ว่าเวลาพูดไมค์นะ มันจะหอนเร็วกว่าการใช้มิกเซอร์เพราะว่ามิกเซอร์ความถี่มันละเอียดกว่านะครับผมนะความถี่มันละเอียดกว่ามันเป็นมาตรฐานกว่าว่างั้นเถอะมันเป็นมาตรฐานนะครับผม มาตรฐานกว่า ไมค์มันจะไม่ค่อยหอนนะบางคนก็จะไปชอบใช้ปีแล้วก็จะบอกว่าไมค์ตัวเองหอน มัน control ยากครับปีมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะทุกวันนี้นะหูคนมันหนานะครับหนาเหมือนขนมชั้น นะมันก็เลยต้องหาอะไรที่มัน ดีๆหน่อยมาใช้นะครับผมนะเพื่อจะให้เครื่องเสียงเราได้มาตรฐาน ส่วนกลางเบสนุ่มอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ ต้องออกแบบตั้งแต่แรกนะว่าเราชอบแนวเสียงแบบไหน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมานะครับบอกวิธีการเลือกตู้เบสสำหรับใครที่เล่นเครื่องเสียงใหม่เนาะว่าชอบแนวเสียงแบบไหนก็ควรจะเลือกแบบนั้น ไม่ใช่จะไปตามสไตล์ไปตามกระแสเขานะครับ ตัวเองเปิดเพลงก็จะไปแนวเล่นสดอะไรประมาณนั้นนะ มันไม่เหมือนกันเนาะสำหรับนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เล่นเครื่องเสียงใหม่หรือเก่าบางคนก็ยังไม่ทราบนะครับนำไปใช้งานได้ครับตัวนี้